กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีเบิดทุกท่านเนาะที่เขามาหับส้มซองน้องคำน้ำโซกยามมื้อเช้าสีสวยๆหน่อยจักหน่อยพี่น้องเอ้ยหาเสียงเมื่อนา แก็บน้องอาเนยพี่น้องสบายดีปะลุงเด้อลูก สองคนที่พากันออกเมื่อนาเนาะไปยัง ยามเช้าๆเฮากับบ่เช้านี่กับบ่เช้าปานใดแหละเนาะ8 โมงแล้วบ่จักนี่ ขึ้นมาแต่จังหันแล้วก็สิออกเมื่อหน้ากับน้องอาเนย พากันลงวัดหาก็ขึ้นมา อันนี้สุเพิ่นเกี่ยวแล้วแล้วหน้าป้าอันนี้เกี่ยวแล้วเลยเนาะ ยังแต่หน้า น้องคำยังบ่ได้เกี่ยวหาก็เกี่ยวได้มื้อหนึ่ง ก็ได้ยินว่าพายุ สิเข้ามาว่าเฮาก็บ่ฮู้แหล้วเนาะ เห็นว่าฝนสิมาฝนพายุเข้าเวียดนามแต่ว่าเนาะแต่ว่า คือสีลมๆสงสัยสิบ่มีฝนเลยแหละ สนี่เนี่ยยันฝนตกห้ามขาวพุ่นนะเพิ่นว่าสิมัดมื้อนี้ เฮาก็สิออกไปกับน้องอาเนย ออกไปเบิ่ง มาแล้วกับน้องอาเนยสองคน ไปเบิ่งพี่น้องเอ้ยพ่อใหญ่จ้อยเพิ่นเฮ็ดหยังเนาะนะ เฮาก็สิไปเบิ่งกัน ย่างไว้ล่ะ พ่อใหญ่จ้อยจักเพิ่นเฮ็ดหยัง เพิ่นอยากพาพ่อใหญ่ ยังบ่ได้กินข้าวซ้ำซาวดุยเพิ่นกะ ยัง พ่อใหญ่เฮ็ดหยังเนาะไปเบิ่งพ่อใหญ่จ้อยพี่น้องเอ้ย จักเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่ เฮ็ดผู้เดียวบ่นั่นน่ะ เพิ่นเฮ็ดผู้เดียวพี่น้องกินข้าวแล้ว เออ เพิ่นกินแล้วเพิ่น ถมเสาเนาะอย่าล่มเอาไปบ่พอ
โอ้มาบ่ได้เกลือบ่ได้
เฮ็ดดมเก็บเพื่องไว้เพิ่นเนาะ
เนี่ยงัวนั่น
แม่น
โคกหอม
พากันกินข้าวบ่ทุกคนละบ่
อืม
ปะลงไปผูปะลงไปผูปะ น้องเฮาก็ฮอดหน้าเลยเนาะอันนี้ข้าวตากะพี่น้องเอ้ยข้าวเตี้ยทุกไสเป็นข้าวเตี้ยแดงเนี่ย เตี้ยกับบ่เตี้ยปานใดเนาะพอดีเกี่ยวเลยซั่น อีกบ่เฮิงคือสิแม่นได้สิได้เกี่ยวเบิดถงพี่น้อง ข้าวก็สุกเบิดแล้ว เริ่มสุกไหลกันสงสัยเซยเบิดเลยนี่ สงสัยจะได้เกี่ยว พี่น้องไปเบิ่งน้ำกันนะมีผู้ใดแหน่มาเกี่ยวข้าวในนี่แล้วก็มีจักคนเนาะ สนีป่ามีอยู่บ่สนีป่ามาเกี่ยวข้าวน้ำหมูอยู่บ่เรื่องแนวใด เฮ็ดปวกออกค่ะว่าสิไปหาเฮ็ดปวก ถือเสียม กับกระตาป้าน้องอาเนยไว้อยู่อันนะให้พ่อใหญ่จอยเอาถา เฮาสิไปหาเฮ็ดปวก โอ้สุกเบิดเลยผู้ได้เกี่ยวเลยแถวนี้กะ ผู้ได้เกี่ยวกับภาพธรรมศาสตร์พาพี่น้องเบิ่งขาวสุกแล้วก็ ขาวเรื่องแล้วก็ขาวเขียวไปนํเนาะ ต่อไปก็สิเป็นนั่น สิบ่ได้เบิ่งเฮาก็สิได้ถ่ายพี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกัน กับบรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามเช้าๆ เกี่ยวได้จักไห้เลย ไปเบิ่งนำกันก่อน เฮ้ย เขาว่าเฮ็ดปวกออกได้ ป้าเขาเจ้าว่าออกอยู่แถวกกจิกได้นี่นะ แม่น เฮาก็สิพาเราเฮ็ดปวกเนาะพี่น้อง จ้าโทรมาถือโทรศัพท์ติดโตไหมเนี่ย
ไปเกี่ยวมาแล้วให้ในก้อนมาเกี่ยวก่อนนะ
พี่น้องไปเบิ่งนำกัน แม่ยายจื้นถ่ายอยู่เฮือนผู้นี้มาส่งน้องอาเนยนี่
น้องจะมาหาก็มีชื่อบ่
แม่น
เอาอันนี้อยู่ใช่น่ะ
อาเนยน้ำพ่อใหญ่จอย ป้าไว้น้ำพ่อใหญ่จอย
กินข้าวอยู่
กินอยู่
สบายดีพี่น้อง เห็นบ่สบายดีพี่น้องเกี่ยวข้าวอีกแล้ว
เกี่ยวเขาคือเก่าว่าซั่น บ่จื้อสนี่ปาก
สบายดีพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เปลี่ยนร่างแต่ละมื้อ
<laughs> เสือสนี่ง่วยหยับมาทางหลังนะ
เกิดเมียจอยได้แต่ข้าไปที่เป็นบ่าวไปได้หัน
บ้าสัมพ่อแม่นเนาะ
ตอนนี้ภรรยาจอยกับเฒ่าแล้วแหละ
บ่
ลงชั่วพระสบ
กับบ่าวต้นกล้าเพิ่นหากันมาเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย มีคนไลค์คนถามมาวัน สบายดีพี่น้องหรือยัง
สวัสดี
มีคนหลายคนถามมาว่าแพนน้องคำไปใส่
ง่าย
มาเบิ่งนำกันเด้อลงมาเกี่ยวข้าวแล้ว
ข้ามไปไฟกับบ่มากก็คือว่าเนาะพี่น้อง
แม่น
เจ้าเอ๋ย
กำลังสิฟ้ากับเมีย
บ่มากก็คือว่าหั่นแหละ น้องคำคลอดลูกใหม่เนาะคลอดลูกแรกก็คือว่า
พาไปเสียนอาหารเพิ่นว่าบ่
แต่งตัวแท็กซี่
เขาเอาเขาก็สุกเต็มถุงเนาะ เขาบ่ค่อยงามปานใดพี่น้องเอ้ยซอยกลาง เมื่อวานนี่เฮาเกี่ยวทั้งพูดให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันทั้งพูด
เกี่ยวมาแล้วฮะ
ขาดแต่บ่าวใต้นะบาดนี้ บ่าวใต้เพิ่นก็ยังบ่ว่างเนาะเพิ่นว่าคันว่างเพิ่นสิมาเกี่ยวเด้อเพิ่นว่า ฮะ
ประกาศหาบ่าวตายด่วน
<laughs> หรือว่าใส่แม่ปุ้งไปนำฮอดเฮือนบัดนี้เฮ้อ
ประกาศให้ข่าวบ่าวตายเด้อ
บ่าวใต้เด้อกำลังหลับส้มอยู่ตอนนี้มาหาพักนำกันเด้อ
ประกาศหาบ่าวตาย
<laughs>
บ่ตายหายหลายมื้อเลยพี่น้องเอ้ย
อยู่แถวใดหม่องใด
แม่น
ข้าวมาเด้อ ตอนนี้เป็นผู้ประกาศจ้า ได้ยินก็หลับมาได้ยินก็มาด่วนเด้อ
คือสิบ่มีพ้นบ่จักหาว่าเนาะคือสิลมๆ
นักเขาค้นข่าวแซ่บๆบ่
แม่น
เขาว่าพ้นสิมาเด้
อ๋อ ฝนสิมาเพิ่นว่า พันเมื่อคืนนี่พันเอาไปโรงเรียน พันเธอได้ก็มีแต่พันเอาไปโรงเรียน หากออกมานากับน้องอาเนยเนาะจักบ่จักลายสิเว้า นางไม่แต่อยากให้อุ้ม <laughs> นางไม่แต่อยากให้อุ้มแก้เสืออยู่แถวหนทางนะ
เด้
แม่นนุ่งเสื้อแขนยาวให้เพิ่น
เมื่อไรเด้เนี่ย
ยังถือติบข้าวกับข้าวมาให้กิน ให้พ่อใหญ่จ่อยอาถา อ่ะได้ยินแต่เสียง ได้ยินแต่เสียงเอื้อนลงมาใส่
มันเอาเนื้อกันแล้วใครเข้าป่า
ที่เขาป่าเปล่า
อืม
น้องอันเนยเอิดลงมาใส่อยู่ทุ่งนา ก็สีแดดๆมาอีกแล้วก็อย่างนักเนาะก็สิเกี่ยวม่วนอยู่ดอกมันล่มอยู่
เด็กแล้วเด็ก
บ่ม่วนแต่น้ำขาวแล้วขาวบ่งาม ขาวบ่ฮะ
เก็บมือลงมาเลย
จักหน่อยก็เห็นว่าก็ได้ ไผสิเป็นตากล้องเนาะพี่น้อง เป็นตาสิม่วนหลายคน
จำนวนได้
เกี่ยวข้าวม่วนๆ มาเกี่ยวข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อส้มลมส้มวิว อยู่ทงไห่ทงหน้าเนาะ
ชมรมชาวพวกคือ
<laughs> อยู่ตรงไห้ทุ่งหน้าบอนเก้าผู้ใดน้อผู้ พ่อใหญ่จ่อยผู้บ่เอออันนี้ไปนำพ่อ
พออยู่คะ
อยู่เที่ยงค่ะเด้
เออ
พ่อใหญ่จ่อยเพิ่นตก
ย่างลงให้หน้าเสือก็เลยแนมเบิ่ง
อันงัวตกอัน ดมเพื่อง แม่น้องกิกกี้ขึ้น เพิ่นบ่ได้ไปหาเฮ็ดปะเนาะบ้านเพิ่นแห่งเฮ็ดออกลายได้ แถวโซนหลังเทียงนะ
แถวอันแถวนี้หามาแล้ว
ย่าง กำลังว่าสิไปนี่แล้ว จักหน่อยจังสิไป
ค่อยหน้าน่ะ
น้องนัดคือบ่ว่าเนาะน้องนัดนี่เงียบเลยพี่น้องเลยจังไสคู่เพิ่นบ่มาอยู่จังไส <laughs> จังไสขาดคู่เด้อบ่าวตายเข้ามารับพังแหน่เด้อ น้องเฮาก็สิได้ลาพี่น้องไปก่อน สิไปหาข้าวป่ากับพี่น้องเลย เฮาสิได้ลาพี่น้องไปก่อนเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องข้ามในเด้อพี่น้อง สบายดี